โรงเรียนบ้านหนองแดน สาขาบ้านโละโคะ ขอนำเสนอ การพัฒนาคุณภาพผู้เรียนด้วยหลักสูตรบูรณาการสาระการเรียนรู้วิถีชีวิตในครอบครัว ชุมชน และท้องถิ่น ปีการศึกษา 2564 การจัดการเรียนรู้ Active Learning พัฒนาคุณภาพผู้เรียนด้วยหลักสูตรบูรณาการ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 เรื่อง กิกุเดาะเย้าซั๊ว ความเป็นมาและความสำคัญของปัญหา จากที่สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด-19 มีการระบาดรุนแรงทั่วประเทศ จึงส่งผลกระทบต่อระบบการเรียนการสอน ทำให้สถานศึกษา ครู นักเรียน ไม่สามารถดำเนินการจัดการเรียนการสอนได้ตามปกติ และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ได้มีนโยบายและแนวทางในการจัดการเรียนการสอน ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด-19 ได้แก่ ปรับรูปแบบการเรียนการสอนให้สอดคล้องกับความปลอดภัยของแต่ละพื้นที่ นอกจากนี้ให้มีการเพิ่มเวลาพัก ลดการประเมิน และงดกิจกรรมต่างๆ ที่ไม่จำเป็น โดยเน้นเฉพาะวิชากลุ่มสาระหลัก Active Learning จึงเป็นกระบวนการจัดการเรียนรู้ตามแนวคิดสร้างสรรค์ทางปัญญา ที่เน้นกระบวนการเรียนรู้มากกว่าเนื้อหาวิชา เพื่อช่วยให้ผู้เรียนสามารถเชื่อมโยงความรู้ หรือสร้างสรรค์ความรู้ให้เกิดขึ้นในตนเอง ด้วยการลงมือปฏิบัติจริง ผ่านสื่อหรือกิจกรรมการเรียนรู้ที่มีครูผู้สอนเป็นผู้แนะนำ กระตุ้น หรืออำนวยความสะดวกให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ขึ้น โดยกระบวนการคิดขั้นสูง กล่าวคือ ผู้เรียนมีการวิเคราะห์ สังเคราะห์ และประเมินค่าจากสิ่งที่ได้รับจากกิจกรรมการเรียนรู้ ทำให้การเรียนรู้เป็นไปอย่างมีความหมาย และนำไปใช้ในสถานการณ์อื่นๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ จุดประสงค์ของการดำเนินงานมีดังนี้ 1. เพื่อให้นักเรียนมีความเข้าใจในสิ่งที่ได้เรียน มีความเข้าใจความหมายของเนื้อหาสาระโดยองค์รวม 2. เพื่อให้นักเรียนมีประสบการณ์ที่สัมพันธ์ และต่อเนื่องกับประสบการณ์จากการเรียนรู้แบบรายวิชา ทักษะวิชาการ ชีวิต และอาชีพ 3. เพื่อพัฒนาให้นักเรียนมีทักษะการทำงานร่วมกัน รู้จักแก้ปัญหา รู้จักบูรณาการการเรียนรู้ 4. เพื่อลดความซ้ำซ้อนทั้งเนื้อหาและภาระงานตัวชี้วัดต้องรู้และตัวชี้วัดควรรู้ และ 5. เพื่อให้นักเรียนได้รู้จักใช้ทักษะต่างๆ อย่างเหมาะสม เป้าหมายในการดำเนินงาน 1. มีวิชาที่เข้าร่วมการจัดการเรียนการสอนแบบบูรณาการ หน่วยการเรียนรู้ กิกุเดาะเย้าซั๊ว อย่างน้อย 8 วิชา 2. นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 เข้าร่วมกิจกรรมอย่างน้อยร้อยละ 80 3. นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ผ่านการทดสอบทักษะการอ่านร้อยละ 80 ขอบเขตในการดำเนินงาน ระยะเวลาในการดำเนินงานในปีการศึกษา 2564 บูรณาการการศึกษาเพื่อความปลอดภัยและมีคุณภาพ สาระการเรียนรู้วิถีชีวิตในครอบครัว ชุมชน และท้องถิ่น ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 เรื่อง กิกุเดาะเย้าซั๊ว โดยบูรณาการการจัดการเรียนการสอนใน 8 วิชา คือ วิชาภาษาไทย วิชาคณิตศาสตร์ วิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี วิชาสังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม วิชาศิลปะ วิชาสุขศึกษาและพลศึกษา วิชาภาษาอังกฤษ และวิชาการงานอาชีพ ขั้นตอนการดำเนินงาน โรงเรียนบ้านหนองแดน สาขาบ้านโละโคะ พัฒนากิจกรรมการเรียนการสอนแบบบูรณาการ ตามรูปแบบการสอนแบบ Active Learning มีการปรับปรุงพัฒนาการจัดการเรียนการสอน หน่วยการเรียนรู้ กิกุเดาะเย้าซั๊ว โดยการบูรณาการการเรียนการสอน มีจำนวนวิชาทั้งหมด 8 วิชา มีการออกแบบและพัฒนาจนเป็นกระบวนการทำงาน Flowchart ดังนี้ เริ่มจากการกำหนดปัญหา ศึกษาปัญหา วางแผนการดำเนินงาน นำแผนไปปฏิบัติ กำกับและติดตามการดำเนินงาน วัดและประเมินผล สรุปรายงานผลและนำเสนอ หากวัดและประเมินผลไม่ผ่าน เราจึงมาปรับปรุงและนำปัญหานั้นมาศึกษาใหม่ การจัดกิจกรรมการเรียนรู้วิถีชีวิตในครอบครัว ชุมชน และท้องถิ่น มีขั้นตอนที่สำคัญในการดำเนินงาน ตามวงจรการดำเนินงานคุณภาพ PDCA ดังนี้ ขั้นตอนของการวางแผน Plan 1. ออกแบบ Flowchart 2. ออกแบบโครงสร้างและตารางสัมพันธ์หลักสูตรบูรณาการ การศึกษาเพื่อความปลอดภัยและมีคุณภาพ สาระการเรียนรู้วิถีชีวิตในครอบครัว ชุมชน และท้องถิ่น 3. วางแผนการสอนโดยการออกแบบแผนกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning นำสาระการเรียนรู้และกิจกรรมการเรียนการสอนที่สอดคล้อง กลมกลืน และเหมาะสมกับผู้เรียน 4. นำเสนอแผนกิจกรรมการเรียนการสอนแบบบูรณาการ การศึกษาปลอดภัยและมีคุณภาพ สาระการเรียนรู้วิถีชีวิตในครอบครัว ชุมชน และท้องถิ่น ต่อผู้บริหารในหน่วยการเรียนรู้ กิกุเดาะเย้าซั๊ว 5. จัดทำแผนการดำเนินงาน ขั้นตอนการดำเนินงาน ดู ปฏิบัติการสอนตามแผนการจัดการเรียนรู้ โครงสร้างหลักสูตรบูรณาการ การศึกษาเพื่อความปลอดภัยและมีคุณภาพ สาระการเรียนรู้ วิถีชีวิตในครอบครัว ชุมชน และท้องถิ่น เรื่อง กิกุเดาะเย้าซั๊ว จำนวน 16 ชั่วโมง ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 ประโยชน์และความสำคัญของผักกูด จำนวน 3 ชั่วโมง หน่วยการเรียนรู้ที่ 2 กิกุเดาะเย้าซั๊ว จำนวน 5 ชั่วโมง หน่วยการเรียนรู้ที่ 3 การปฏิบัติการแปรรูปผักกูด จำนวน 6 ชั่วโมง หน่วยการเรียนรู้ที่ 4 แนวทางปฏิบัติเพื่อความปลอดภัยจากเครื่องมือเครื่องใช้ และอุปกรณ์ต่างๆ จำนวน 2 ชั่วโมง รวมทั้งสิ้น 16 ชั่วโมง ขั้นตอนการตรวจสอบ เช็ค 1. ผู้บริหารนิเทศ กำกับและติดตามผล 2. ประเมินผลการจัดการเรียนการสอนแบบบูรณาการ ในหน่วยการเรียนรู้กิกุเดาะเย้าซั๊ว ขั้นตอนการปรับปรุงพัฒนา 1. นำข้อเสนอมาปรับปรุงและแก้ไข โดยกลับไปวางแผนและดำเนินการใหม่ 2. สรุปรายงานผลการดำเนินงาน 3. พัฒนากระบวนการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบบูรณาการ และแหล่งการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพผู้เรียนให้ได้รับการพัฒนาอย่างสูงสุด ผลการปฏิบัติงานที่ดีเป็นเลิศ 1. ขั้นที่ 1 ขั้นการรับรู้ นักเรียนมีความรู้และทักษะพื้นฐานในการดำรงชีวิต ตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และสามารถบอกลักษณะของผักกูด รวมถึงนักเรียนสามารถบอกประโยชน์และความสำคัญของผักกูดได้อย่างถูกต้อง 2. ขั้นที่ 2 ขั้นเชื่อมโยง การจัดการเรียนการสอนแบบบูรณาการ โดยเชื่อมโยงให้เกิดการเรียนรู้เรื่องของผักกูดในแต่ละวิชาเข้าด้วยกัน 3. ขั้นที่ 3 การประยุกต์ใช้ นักเรียนสามารถนำสิ่งที่ศึกษาเกี่ยวกับผักกูด ประโยชน์ของผักกูด และกิจกรรมที่เกี่ยวกับผักกูด ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของนักเรียน 4. มีวิชาที่เข้าร่วมการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบบูรณาการ หน่วยการเรียนรู้กิกุเดาะเย้าซั๊ว อย่างน้อย 8 วิชา 5. นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 เข้าร่วมกิจกรรมร้อยละ 100 6. นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ผ่านการทดสอบทักษะการอ่านร้อยละ 100 7. สร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างชุมชน โรงเรียน สู่การพัฒนาชุมชนเป็นแหล่งเรียนรู้ภายนอกห้องเรียน ปัจจัยความสำเร็จ 1. เปิดโอกาสให้ชุมชนได้มีส่วนร่วมในการเป็นผู้ถ่ายทอดภูมิความรู้ในหลาย ๆ รูปแบบ เช่น ภูมิปัญญาท้องถิ่น เครือข่ายการเรียนรู้ แหล่งเรียนรู้ และชุมชนให้ความร่วมมือ และช่วยเหลือในการจัดการเรียนการสอนแบบบูรณาการ 2. ผู้บริหารให้ความสำคัญและสนับสนุนการพัฒนาระบบงาน 3. คณะครูผู้สอนมีความพร้อมในความตั้งใจในการนำประสบการณ์มาพัฒนาปรับปรุงกิจกรรมการจัดการเรียนการสอนแบบบูรณาการอย่างต่อเนื่อง 4. วัสดุ อุปกรณ์ และสื่อที่ใช้สำหรับการเรียนการสอนมีความพร้อมต่อจากการจัดการเรียนการสอนแบบบูรณาการ การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และใช้สื่อการสอนจากประสบการณ์ตรงของนักเรียน 5. คณะครูผู้สอนได้เปลี่ยนบรรยากาศการเรียนการสอนจากในห้องเรียนสู่แหล่งเรียนรู้นอกห้องเรียน 6. คณะครูผู้สอนมีประสบการณ์ในการจัดการเรียนการสอนสู่การบูรณาการและร่วมมือในการปฏิบัติกิจกรรม เห็นความสำคัญของการใช้แหล่งเรียนรู้และภูมิปัญญาท้องถิ่น ทั้งหมดนี้คือการดำเนินงานการจัดกิจกรรมการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนด้วยหลักสูตรบูรณาการ สาระการเรียนรู้วิถีชีวิตในครอบครัว ชุมชน และท้องถิ่น ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 กิกุเดาะเย้าซั๊ว หรือผักกูด